คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคมส่งเข้าประกวด กระผม นายจิรเมธน้อยเมือง สวัสดีปีใหม่ไทยทั่วหล้า มาอีกครารอบปีศรีสมัย ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย อำนวยชัยบันดาลประทานพร ขอให้โรคโควิดจงหายพลัน ให้สุขสันต์เฉกเช่นเมื่อครั้งก่อน พูนและเพิ่มเติมค่าฐานันดร เกียรติกำจรยืนนานกาลเวลา ปริ่มเปรมใจยิ่งนักในวันนี้ สวมใส่สีเหลืองทองงามหนักหนา สัญลักษณ์รุ่งอรุณสว่างจ้า สงบหามาสู่ปัฐพี คือโพธิ์ทองหัวเฉียวสถาบัน เหลืองทองนั้นรุ่งเรืองเฟื่องสุขศรี ความเป็นไทยงามประจักษ์ทั่วธานี อารยะมีสืบวัฒนธรรม ชุดที่สวมใส่ในวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีเหลืองทองของสัญลักษณ์แห่งรุ่งอรุณ ของความรู้แจ้งเห็นจริง อันนำความสว่าง สะอาด และสงบมาสู่โลก นั่นคือต้นโพธิ์ทองของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ นอกจากนี้สีเหลืองทองของต้นโพธิ์ทองยังสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองแห่งอารยธรรมที่ได้สืบทอด สืบสานความเป็นไทยที่ทรงคุณค่า อย่างเช่นชุดไทยที่มีความวิจิตรโสภาที่ได้สวมใส่ในวันนี้ ต้นโพธิ์ทองเมื่อเติบใหญ่ขึ้น ย่อมหยั่งรากลึกแต่กิ่งก้านสาขาทั่วอาณาบริเวณ กว้างขวางไพศาล ครอบคลุมให้ร่มเงาแก่สรรพสัตว์น้อยใหญ่ เปรียบดั่งงานสังคมสงเคราะห์ที่ช่วยเหลือคุ้มครองเพื่อนมนุษย์ที่ประสบปัญหาให้สามารถยืนหยัดพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างปกติสุข ขอบพระคุณครับ
คงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่จึงได้วิไลงามตา